สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เรื่องอาหารนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องไขมันและน้ำมันนะคะโอเคนะคะ ก่อนอื่นนะคะ หนูมาทำความเข้าใจกับคำว่าไขมันและน้ำมันก่อนนะคะ ไขมันนะคะ มันจะแบ่งออกเป็นสองสถานะนะคะ ถ้าอยู่ในสถานะที่เป็นของแข็งนะคะ เขาเรียกว่าไขมันนะคะ แต่ถ้าเมื่อใดอยู่ในสถานะที่เป็นของเหลว เขาเรียกว่าน้ำมันนะคะเรามาดูต่อเลยนะคะ การเรียกชื่อของไขมันนะคะ ไขมันนะคะ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลิพิดนะคะ หรือชื่อทางเคมีก็คือไตรกลีเซอไรด์นะคะ ให้หนูจำไว้อย่างหนึ่งว่าไขมันนะลูกมีธาตุที่เป็นองค์ประกอบหลักอยู่สามชนิดก็คือคาร์บอนนะคะ ไฮโดรเจนนะคะ แล้วก็ออกซิเจนนะคะ หน้าที่หลักๆของไขมันก็คือเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ ป้องกันการสูญเสียความร้อนสูญเสียน้ำในร่างกายนะคะ ช่วยทำให้ผิวหนังชุ่มชื้นสุขภาพผมแล้วก็เล็บดีนะคะ อันนี้คือหน้าที่หลักๆของ นะอ้าวคราวนี้อันนี้สำคัญเลยนะคะนักเรียนนะคะ เรามาดูสูตรโครงสร้างของไขมันนะคะ ไขมันหรือที่เรียกอย่างหนึ่งว่าไตรกลีเซอไรด์นะคะ ไตรกลีเซอไรด์หนูมาดูนะลูกว่าไตรกลีเซอไรด์โครงสร้างของไขมันที่จะมารวมกันเป็นไตรกลีเซอไรด์ได้ได้แก่อะไรบ้างนะคะ ไตรกลีเซอไรด์มันก็เกิดจากกลีเซอรอลนะคะ บวกกับกรดไขมันสามโมเลกุลนะคะ แล้วมันก็จะได้ไตรกลีเซอไรด์แล้วแถมน้ำมาอีกสามโมเลกุลนะคะ การที่มันได้น้ำออกมาสามโมเลกุลนะคะ ให้หนูจำว่า มันเกิดกระบวนการ dehydration dehydration คือการดึงโมเลกุลของน้ำออกมานะคะ ดึงโมเลกุลของน้ำออกมานะคะดึงโมเลกุลของน้ำออกมานะคะสามโมเลกุลนะคะสาม นะคะถามว่าสามโมเลกุลของน้ำอยู่ไหน คืออยู่ตรงนี้นะคะแล้วส่วนที่เหลือของกลีเซอรอลนะคะ แล้วอันเนี้ยเรียนดูนะลูก C double bond O นะคะ โอ เอช นะคะ อันนี้เป็นหมู่ฟังก์ชันของกรดไขมันนะคะ คราวนี้หนูก็เอาส่วนที่เหลืออยู่นะคะ มาต่อกันเลยนะคะ หรือมาทำปฏิกิริยาเคมีกัน ถ้าเมื่อใดมันเกิดกระบวนการ dehydration แล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะเรียนดูนะว่าหนูจะเอาส่วนไหนนะคะ มาเชื่อมต่อกันถึงจะเกิดเป็นไตรกลีเซอไรด์ได้นะคะ แป๊บนึงนะลูก นะคะตรงส่วนนี้ถูกไหมลูก ส่วนที่ยังไม่เกิดกระบวนการ dehydration นะคะ ตรงนี้นะคะ กับส่วนที่เหลืออยู่ไม่ได้เกิดกระบวนการ dehydration ตรงนี้นะคะ ส่วนที่หนึ่งตรงนี้นะคะ กับส่วนที่สองตรงนี้มาทำปฏิกิริยากัน หนูก็จะได้เป็นไตรกลีเซอไรด์คือส่วนที่สามคือส่วนนี้นะคะ แถมโมเลกุลของน้ำตรงนี้ออกมาอีกสามโมเลกุล เพราะว่าหนู dehydration นะคะ ดึงโมเลกุลของ แล้ว อันนี้เป็นสูตรโครงสร้างของกรดไขมัน อ่ามาดูกันต่อเลยนะคะ คราวนี้หนูมาดูชนิดของกรดไขมันนะลูกนะคะ ชนิดของกรดไขมัน ถ้าเราแบ่งตามโครงสร้างนะคะ เราจะแบ่งกรดไขมันออกเป็นสองประเภทก็คือกรดไขมันอิ่มตัว แล้วก็กรดไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ ถ้าเป็นกรดไขมันอิ่มตัว หนูสังเกตจากโครงสร้างนะลูกนะคะ สังเกตจากโครงสร้างตรงนี้นะคะ ถ้าหนูเห็นสูตรโครงสร้างนะคะ เห็นสูตรโครงสร้าง หนูสังเกตนะว่าพันธะที่เชื่อมต่อระหว่างอะตอมของคาร์บอนในโมเลกุลนักเรียนเห็นไหมคะ มันจะเป็นพันธะเดี่ยวหมดเลย ถ้าหนูเห็นพันธะเดี่ยวหมดอย่างนี้นะคะ แสดงว่ากรดไขมันในโครงสร้างนั้นนะคะ เป็นชนิดของกรดไขมันอิ่มตัวนะคะ ในทางกลับกันหนูมาดูนะลูก ถ้าหนูมาดูสูตรโครงสร้างนะคะ แล้วหนูเห็นนะคะ ข้างล่างนะลูกนะคะ แล้วหนูเห็นว่าในสูตรโครงสร้างนั้นนะคะ มีพันธะคู่อยู่แค่หนึ่งตำแหน่งแบบนี้นะคะหนึ่งตำแหน่งนะคะ หรืออาจจะมากกว่าหนึ่งตำแหน่งนะคะ แสดงว่าสูตรโครงสร้างนี้เป็นชนิดของกรดไขมันไม่อิ่มตัว นะคะ อ้าวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ เรามาดูกันต่อเลย คราวนี้นักเรียนมาดูเราอาจจะสรุปคร่าวๆได้นะคะ ว่ากรดไขมันนะคะ อ่ะ ชนิดอิ่มตัวกับไม่อิ่มตัวนะคะ ตัวอย่างของมันเราพบที่ไหนบ้างอ่ะคราวนี้เรียนดูนะคะกรดไขมันอิ่มตัวนะคะ ส่วนมากเราจะพบในสัตว์ แต่ให้หนูจำไว้อีกอย่างนะลูกนะคะว่ามันจะมีพืชอยู่สองชนิดคือน้ำมันปาล์มกับน้ำมันมะพร้าว อันนี้ความอิ่มตัวของมันจึงมากกว่า เราจึงจดเราจึงเราจึงเอาน้ำมันปาล์มกับน้ำมันมะพร้าวนะคะ จัดอยู่ในตระกูลพวกกรดไขมันอิ่มตัวเนาะ คุณสมบัติของกรดไขมันอิ่มตัวคือจะมีจุดหลอมเหลวสูง ส่วนมากเราได้จากสัตว์นะคะ ได้แก่พวกกรดลอริก กรดไมริสติก กรดปามิสติก แล้วก็กรดสเตริกนะคะอ่ะคราวนี้มาดูคุณสมบัติของกรดไขมันไม่อิ่มตัวมั่ง กรดไขมันไม่อิ่มตัว ตรงกันข้ามเลยลูกจะมีจุดหลอมเหลวต่ำ แล้วส่วนมากเราจะพบในพืช ก็ได้แก่พวกกรดโอโอเลอิกนะคะ กรดไลโนเลนิก แล้วก็กรดไลโนเลนิกนะคะ ชื่อมันอาจจะจำยากอย่างนึงนะคะ อันนี้เป็นการสรุปคร่าวๆของชนิดของกรดไขมันอิ่มตัวแล้วก็ไม่อิ่ม นะคะ คราวนี้หนูมาดูกันต่อเลย เมื่อกี้เราแบ่งชนิดของกรดไขมันตามสูตรโครงสร้าง คราวนี้เรามาดูการแบ่งชนิดของกรดไขมันตามความต้องการของร่างกายเรานะคะ ถ้าตามความต้องการของร่างกายเรา เราจะแบ่งชนิดของกรดไขมันแบ่งออกเป็นสองชนิดคือกรดไขมันจำเป็นกับกรดไขมันไม่จำเป็นอ่ะกรดไขมันจำเป็นคืออะไร กรดไขมันจำเป็นก็คือกรดไขมันที่ร่างกายเราสร้างไม่ได้เราก็ขาดไม่ได้ลูกนะคะ เราต้องรับประทานเข้าไปเนาะ ตัวอย่างก็เหมือนที่หนูเห็นในสไลด์ของครูนะคะ ว่ามีกรดไขมันพวกไหนบ้างเป็นกรดไขมันจำเป็นไม่จำเป็นนะคะ ส่วนกรดไขมันไม่จำเป็นนะคะ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนาะนะคะ มันเป็นกรดไขมันที่แบบคือร่างกายเราสามารถสังเคราะห์ได้นักเรียน เราไม่จำเป็นต้องกินนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปนะคะ ตัวอย่างก็ได้แก่ได้แก่พวกกรดปามิสโตเลอิกนะคะ กรดโอเลอิกพวกนี้นะคะ โอเคนะ เราสามารถแบ่งชนิดกรดไขมันตามโครงสร้างและตามความต้องการของร่างกายเรานะคะ แบ่งได้ออกเป็นสองประเภทแล้วนะนักเรียนนะคะ คราวนี้หนูมาดูประโยชน์แล้วก็โทษของไขมันนะคะ ประโยชน์ของไขมันมีเยอะแยะลูกเห็นไหมเขาบอกว่าเป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์ที่พบในสัตว์นะ แล้วก็เป็นแหล่งที่ให้พลังงานสำหรับร่างกายเรา เพราะว่าครูบอกไปแล้วว่า หนึ่งกรัมนะคะของไขมันมันให้พลังงานเก้าแคลอรี่นะคะและที่สำคัญมันเป็นตัวทำละลายวิตามิน เอ ดี อี เค นะคะเป็นส่วนประกอบของอาหารที่ใช้ในการทอดนะคะแล้วก็ยังบอกว่าเป็นสารที่ใช้ในการผลิตสบู่ได้ด้วยนะคะและที่สำคัญอีกอย่างนึงบอกว่าถ้าเรามีไขมันอยู่ในร่างกายเยอะๆเรียนมันสามารถป้องกันการกระทบกระเทือนได้โดยเฉพาะอวัยวะช่วงอกหรือช่วงท้องของเรานะคะแล้วอีกอย่างนึงเขาบอกว่ามันยังสามารถช่วยให้อวัยวะบางส่วนของร่างกายเราอย่างสมมติเช่นฝ่ามือฝ่าเท้าหรือพุงแก้มของเราเนี่ยสามารถคงตัวอยู่ได้นะคะและอีกอย่างนึงคือมันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของวิตามินแล้วก็ฮอร์โมนในร่างกาย อันนี้คือประโยชน์ของไขมันนะคะคราวนี้เรามาดูโทษบ้างลูกนะคะถ้าหนูทานสารอาหารจำพวกไขมันไปเยอะๆนะคะไปเยอะๆดูนะลูกว่ามันจะส่งผลเสียสำหรับร่างกายของเราอย่างไรนะคะอ่ะดูนะว่าถ้าเราทานสารอาหารจำพวกไขมันเยอะๆนะคะสมมติว่าไขมันเป็นไปรวมตัวกับคอเลสเตอรอลเรียนไปอุดตันตรงผนังเส้นเลือดของเรานะคะถ้ามันไปอุดตันส่วนไหนจะเกิดอย่างไร ลูกถ้ามันไปอุดตันตรงหลอดเลือดหัวใจเรานะคะที่ไปเลี้ยงหัวใจเรามันจะทำให้หัวใจเราขาดเลือดแต่ถ้าเมื่อใดมันไปอุดตันตรงหลอดเลือดที่เลี้ยงสมองของเรา มันก็ทำให้เราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเพราะฉะนั้นการป้องกันนะคะการป้องกันนะคะไม่ให้เกิดภาวะต่างๆที่ว่าอย่างเมื่อกี้นะคะหนูก็ต้องรับประทานอาหารจำพวกไขมันจำเป็นนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงนะคะแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำโอเคนะคะวันนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะที่ทำให้หนูได้รู้ว่าอ่ะกรดไขมันมีความสำคัญมีความจำเป็นหนูสามารถดูสูตรโครงสร้างดูความต้องการของร่างกายได้ว่าอย่างไรอ่ะวันนี้ครูขอจบการนำเสนอรายวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพนะคะในหัวข้อไขมันและไขมันไว้เพียงแค่นี้นะคะน้ำมันและไขมันไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ